น่าเบื่อชิบหายเมื่อไรจะพูดจะจาทำหน้าบึ้งเหมือนกันกลับมาไปไกลๆไม่ต้องบอกลา ไปเลยอีควายไปหาคนที่เธอหา
บ่อยเงียบเพราะฉันเริ่มคาใจจะนับหนึ่งถึงหนึ่งถ้าเองกวนใจอย่าโวยกันนะ ก็บอกแล้วนะเธอแล้วนะเล่นอย่างนี้หัวใจชักชอบมาตามองตาชอบเข้ามาใกล้ชิดกัน
Macarena. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, que tu cuerpo para dar la alegría y cosas.
กลับมา ดวงมันนี้ พี่เสื้อยาสียอมพลีทั้งกายใจไม่คืนคำร้องไห้วิงวอนน้ำตาสายไม่อาจใจได้เพียง